ตัวมันถ้าสามตัวบนมันหลุยมันก็จะมาลงข้างล่าง
สมมติมีคนอยากจะมาเรียนสูตรด้วยก็ไม่ได้หวง
ไม่หวงนะมาบอก
ที่แล้วไปบอกคนในหมู่บ้านเขาไม่เชื่อ
เขาไม่เชื่อไม่เชื่อหรอก
บอก392เนี่ย ไม่เชื่อเลยอ่ะ
เอาก็ดูว่าเนี่ยตาทำให้ดูง่ายๆเนี่ยไม่ได้ทำไม่ยากนะเนี่ย
นี่เหรอเอายกให้ดูหน่อยตา เออ ไม่มีใครเชื่อ
อ่ะ แล้วมันออกมาแล้ว392ไง
ออกตรงๆเลย
ไหนตา มาทางนี้หน่อยตาโอ้สาม
ใจเย็นๆใจเย็นๆ
โอ้มาถึงนี่ก็
งวดที่แล้วเนาะ <laughs> ตา
นี่ทำงวดที่แล้วให้ดู
โอ้ใช้ไฟฉายเลย
ไฟฉายไฟฉายโอ้392เต็มเต็ม
เอานี่เนี่ยอันนี้จะทำงวดหน้าจะทำงวดหน้างวดที่
ไม่ถามก็ไม่รู้เนาะ
ครับ
แล้วนี่มันเต็มเต็มเห็นไหมนี่เห็นไหมนี่
โอเคครับให้ตาได้ทำให้ดูนะฮะ
ค่ะ
เอานี่จะทำงวดที่จะออกนี่นะ
ครับผม
งวดที่ออกมันออกวันอังคาร
วันอังคารครับตา
วันอังคารที่1ใช่ไหม
ครับ
แล้วต้องวัน เราควรจะพลาดนะเนาะเราก็ต้อง
เอาชัวร์ๆเลย รอบก่อนเราไม่มีนะฮะเราเลยไม่มั่นใจใช่ไหมตา
เราไม่มี ไม่มั่นใจ
อันนี้ของแท้เลยใช่ไหมตา
งวดนี้ ของแท้วันจันทร์ที่1 503วันอาทิตย์ที่1 352 352วันเสาร์ที่1
ใช้ไฟฉายเลยนะครับ
วันเสาร์ที่1ไป 93 ไป 94นี่
ความเชื่อส่วนบุคคล
เอาตาจับคู่ให้หน่อยนะครับ
งวดหน้า
ขอสมุดหน่อย
งวดหน้านี่ ได้แล้ว
เอา
มีสูตรแต่ว่าไม่ได้บอกใคร
ได้แล้วนี่
ตาไปซุ่มเอาบ่ตา
ไม่ถามก็ไม่บอก
ฮะ
ไปอักเอาบ่ตา
จะไปถูกคนเดียวเนาะ ไม่มีใครมาถามเนาะ
ไม่มีใครมาถาม
ไม่ก็ถามมาถูกคนเดียวเลยเว้ย
โอ้ถูก3ตัวตลอดเลยเหรอตา
นี่งวดที่แล้วเนี่ยออกนี่เนี่ยเต็มเต็มไหมล่ะเนี่ยจำไปดูเนี่ย
392เต็มๆเลยเนาะ
นี่งวดหน้านี่
ครับ
งวดหน้านี่ได้นะ
ครับ งวดหน้านี่เนาะตาเนาะ ตาจับคู่ให้หน่อยนะครับผม
มีศูนย์
เดี๋ยวตาจับคู่ก่อน เอาตาเขียนใส่นี่ก็ได้ครับตาจับคู่เขียนใส่นี่ก็ได้ครับ
ด้วยนะ
สูตรคำนวณ
ครับ โอ้ไม่เคยบอกใครมาก่อนเนาะตาเนาะ
โอ้ยไม่รู้เนาะ ไม่รู้ว่ามี ถามจะเลขฝันกันเนาะ
มันจะหามนะงวดเนี่ย
ครับ
559
ครับ
หนึ่งตัวละ
559ครับ
559หนึ่งตัวละ แล้วก็ 254
ส่วนมากจะสามตัวเหรอครับตา
สามตัวก็อ๋อเนี่ยสามตัวไหมล่ะ3 9 2เนี่ย
โอ้ ครับ
เอ้า <laughs> ก็เห็นอยู่เนี่ยไม่ได้เนี่ยทำให้เห็นเนี่ยเห็นไหมเนี่ย้
เออ โอ ครับผม
ข้าวหมดใช่ไหม
ครับ
เนี่ย มี3 มี2มี9เห็นไหมเนี่ยอยู่หมด
อืม ครับผม
มันจับเอาเองว่า แล้วก็อะไรวะ2 5 4 5 9 5
ก็แม่น ก็แม่นเฮ็ดงวดที่แล้วก็สิถูกหลายเนาะ
อืม
5 9 5แล้วก็959มันจะหามเด้อ
392
ส่วนมากจะเข้าตรงๆเหรอครับตา
ไม่รู้จะทำยังไงวะเฮ้ย <laughs> ไม่รู้จะพูดยังไง
ตรงๆเลย
เนี่ยก็มันมีอยู่ในเนี่ย
โอ้
มี3มี9มี2เห็นไหม2 2ตัวอีกต่างหาก
ครับผม
นี่
เอา FC ครับส่วนมากจะมาตรงเนาะ
มันอยู่ในนี้แหละ
โอ้ครับผม
จับคู่เอา
เอาเดี๋ยวให้ตาจับคู่ให้
มันมี595 959นะ แล้วก็925กี่ตัววะเนี่ย925อยู่หมดอยู่หมดอยู่หมดเอาละแค่นี้เราพอ5ตัว
อื
เอาเขียน
ม ตามีสูตรมา
หัวหน้า
อืม
คัดลอก
เดี๋ยวคัดลอกก่อนคัดลอกก่อน
เอาลอกเร็วลอกสวยๆสองตัวก็เลือกเอาอยู่ในนี้ละ
แล้วสองตัวล่ะตา เอาตัวตาชอบหน่อยตาชอบตัวไหน
เออตาตัดให้หน่อยครับสองตัวตา
9 2ตัวก็2 4ไง
อืม
เอาเขียนให้หน่อยเขียนให้หน่อยครับตา
เขียนให้หน่อยตา เอาที่ตาเลือกอะ
ทีแรกมันจะ2 1 4ตอนนี้มันไม่มี1หรอก
อืม
ครับ
มาเอา2 4นี่ละ
2 4อันนี้คือสองตัว
2 5
2 5มีสองหางเนี่ยเหรอตา
อะไร
มีอยู่แค่สองหางเนี่ยเหรอครับ
พอแล้ว
อืมพอแล้ว24กับ25
ถ้ามาก็มาถ้ามันมาอยู่ในนี้นะ
ครับ
จบ
ถ้ามันมาเนี่ยมันมากี่งวดติดตา
95เด้
นี่มันงวดที่2แล้วนี่
งวดที่สองแล้ว
95เอาไหมตา
มัน 3 งวด
95มันซ้ำหลายอันนะเอาไหม
มัน 5 9 9 5
เอาสักหน่อย เออ95 59
ก็เอาเลี้ยงเอาเลี้ยงเอาสิก็เลี้ยงเอาไม่ได้ว่า
เออมันซ้ำหลายตัวเลยนะเนี่ย
อืม ครับ
โอ้อันนี้เป็นสูตร
ไม่
ไม่เคยบอกใครเลย
ก็ บอกเคยบอกไอ้หลานอาร์ตที่ไอ้หลานอาร์ตมันไม่ค่อยได้สนหรอกมันจะเอาฝันอย่างเดียวเนาะ
ไม่รู้เนาะนึกว่าตาฝันเนี่ย
วันนั้นจะเอาฝันอะไรวะ
เดี๋ยวคัดลอกกัน
ยอดเลย
อืม
ง่ายไหมของตาทำไม่ง่ายหรอก
เขียนวันที่
โอ้ครับผม
แต่ทำง่ายๆจะเด้เลยมันนะตรงเป๊ะ
อื ม
ตรงเป๊ะเลยใช่ไหมตา
สมัยก่อนก็ฝันแม่น
992
แล้วงวดนี้ไม่ฝันเหรอตา
ก็ฝันก็บอกไปแล้วนะ214
214
เออเลขฝันตาคือ 214
อืม
ใช่
ที่ว่ามีคนมานอนด้วย ผีมานอนด้วย
โอ้เบิกทรัพย์เพิ่งมาพูดให้ฟังอีกหน่อย
ผีจับทำหัว
พูดให้ฟังอีกหน่อยเบิกทรัพย์เพิ่งมาแล้วนี่
อืม
ฝันว่าไงนะตา
ฝันว่า ยายเออตายายอยู่ไหมไม่อยู่ไปส่งบ้านแล้ว หนูไม่มีที่นอนขอนอนด้วยได้ไหมว่า
ครับ
เอาจะนอนก็นอนว่า
ฝัน
จะนอนก็พากันไม่นอนว่า
อืม
แล้วถ้าหนูนอนด้วยหนูจะทำอย่างงู้นอย่างนี้ได้ไหมบอกโอ้ยตามันอายุมากแล้วนะไอ้หลานเอ้ยว่านะอย่าพูดอย่างนั้น
ครับ
ไม่เป็นไรไปนอนเถอะเดี๋ยวหนูทำให้ว่างั้นนะทะลึ่งกันนะพูดทะลึ่งทะลึ่งกันนะแล้วตาเลยตีเป็น2214ยังไง
เออ
ตีไปแล้ว 214ไง
สองหนึ่ง 214นี่คือฝันใช่ไหมตา
ที่ฝันอันนี้หวยฝันแต่ไอ้หวยสูตรนี่ มันชัวร์อยู่แล้ว
392ตรงๆเลย
เอาตรงมาเนี่ยเอาดูดูทีเอาเนี่ยตาทำดูเนี่ย
งวดเมื่อกี้ ไหนไหนนายกให้ดูหน่อยตาชี้ให้ดูหน่อยตาชี้ให้ดูหน่อย
เนี่ย เห็นไหมเนี่ย3เห็นไหม9เนี่ย2 2ตัวอีกต่างหากเนี่ยเห็นไหม
โอ้เป็นสูตรใช่ไหม
มันเป็นสูตร
โอ
อืม้
ไอ้ตรงกลางมันจะเน้นนะสังเกตดูเนี่ยตรงกลางเนี่ยมันจะเน้น
ครับ
อืม
อืม
เนี่ยตรงกลางมันจะเป็น 2มันเป็น0มันอะไรแล้วแต่
ครับ
ตรงกลางมันจะเน้น
อืม
จะเน้นตรงกลางนะตาเนาะ อืมเป็น สูตรของ
อืม
ตานะครับ คือไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อน
งวดที่แล้วเขา ตาก็บอกเข้าไปด้วยเนี่ยเขาไปโดนอยู่ในบ้านน่ะโดนหลายคน
392เนี่ย เขาถูกกันเยอะไหมตาแต่ละคน
มันไม่กี่ตังค์หรอกเขาไม่เชื่อตาเนาะ
โอ
เขาก็ลดเลขถูกไม่ใช่เลขฝันเนาะ
้ อย่างนี้ถ้า
เออ
FC โทรหาตาได้ไหมเนี่ย
ตาไม่รับ
10 บาท20 บาท
รับสายไหม
โอ้
ไม่เอา ไม่เอา
งั้นเอาเบอร์แอดมินไปแล้วกันเผื่อเขาถูกเขาอยากอันนี้ให้ค่ากาแฟเนาะ
ใช่ครับผม
ใส่เบอร์โทรเบิกทรัพย์ไปก็ได้ add ไลน์มาเด้อ
อ่า
FC
เอาเขียนไปด้วยเบิกทรัพย์
บางทีมันไม่ได้ยินเสียงเนาะ
อืมก็คือว่าเลขตาเนี่ยส่วนมากจะเข้าสามตัวตรง
add ไลน์มา
เข้า3ตัว
ตรง ถ้าเกิด
ต้องเข้า
ต้องเข้า
แต่ถ้างวดที่ตีแล้วมันเพี้ยน
อ๋อมันจะเข้าสามงวดเหรอครับตา
3 งวดติดกันเลย
แล้วงวดที่สี่มันจะเพี้ยนเลย
มันจะเพี้ยนมันจะบางทีเราบอก5มันเป็น3เนี่ยมันจะเพี้ยนมันเลขจะเพี้ยนหมดอ่ะ
อื
มันจะเพี้ยนไปประมาณสักเดือนหรือ2
ม
เดือนเนี่ยนะ
ครับประมาณสักงวดสองงวด
แล้วพอมันติดปุ๊บก็ 3 งวดเลยเดี๋ยวนี้
มันเข้า
3 งวด
โอ
สามตัวเลยเนาะถ้ามันติด้เนาะ
ถ้ามันเว้นก็เว้นประมาณงวดสองงวด
เป็นเดือนเป็นเดือนเป็นหลายเดือนกันอ่ะ
เดือนหนึ่งก็สองงวด
2 เดือน2 เดือนนี่นะ
ก็ประมาณสี่งวด
ประมาณ3 งวด4 งวดนี่แหละ
สามงวดสี่งวด
แล้วมันจะมาติดใหม่พอมาติดใหม่กับพอรวดนี้ติดรวดหน้า จะ อีก2 งวดต่อกันไปเลย
ก็งวดเมื่อกี้392 อีกสองงวดแล้วอีกสองงวดใช่ไหมตา
เละไหม อันนี้งวดที่2
อืม
เนี่ยนี่งวดที่ 2
เอาละทีนี้มีลุ้นนะตาเนาะ
เอาก็ทำให้ดูนี่ตามไม่ได้ไป อะไรฟังเนี่ยทำ
<laughs> ครับ
ให้เห็นกันเนี่ย
อืม
อืม
ก็โอ้สุดยอดเลย
คือ ถ้าเลขออกต่องวดได้เลย ใช่ไหม
ใช่
เพราะว่าเป็นสูตร โอ้ยงวดที่แล้ว392ไปบอกคนในบ้าน
เอาเต็มไหมล่ะเอาเต็มไหมโบดูนี่นี่ตาทำให้ดูนี่
ม
บอกใครก็ไม่เชื่อเหรอตา
ตอนนี้มันออก 0มันออก06มา
เป๊ะเลยอ่ะ
ครับ
แต่ตาเน้น02 02ออกไปแล้วมันเมื่อก่อนนี้
ครับ
อืมเขาถูกกันไม่เยอะแต่เขาถูกสามตัว
ถูก เขาไม่เชื่อตาไง
โอ
งวด้นี้เขามาขอเยอะไหมตา
ที่ไหนอ่ะ
ที่บ้านนะ
ก็บอกไปแล้วเนี่ยเขาไม่รู้เขาซื้อจะซื้อเปล่านะ
โห
เรื่องเขาแล้ว
ไม่รู้ว่าเขาจะเชื่อตาหรือเปล่า
เรื่องเขาแล้ว
อืม
บางทีก็ไปดีไปเอา เขาไปหาที่ไหนดีๆมาก็อาจจะมีดีก็ได้
แล้วทีนี้สามตัวที่ตาชอบมากที่สุดคือตัวไหนตา
925
ฮะ
925
925วงกลมเลยไหมตา
วงกลมนั่นแหละ
วงกลมเลยเบิกทรัพย์วงกลมให้หน่อย 925หางเดียวเลยเนาะตาเนาะ
ตา 9 925 ตาชอบนั่นแหละแต่ไม่รู้มันจะออกเปล่านะ แต่ตาชอบ
<laughs> แต่ไม่รู้ว่าจะออกไหม
แต่ตาชอบนะ925นั่นแหละ
925วงเล็บนะครับแต่ไม่รู้ว่าจะออกไหม นั่นแหละ
มันจะมาออกจะกลับก็ได้มันจะกลับก็ได้
ชัดเจน โอ
แต่ใจตาช้อบนั่นนะ
เอาเป็นเลขสูตรนะตาเนาะ
เลขสูตรก็ทำให้ดูให้เห็นเนี่ย
ครับผม
เห็นไหมไอ้โบก็เห็นแล้วเป็นไง
อืมค่ะ
เออ
ง่ายไหมล่ะ งวดที่แล้วเดะเลยนี่
เด้เลย392
เนี่ยดูหมดใช่ไหมเนี่ย สองตัวอีกต่างหาก
ครับ
สามตัวล่างก็เข้านะน่ะ
อืม
นี่135 153อะไรนะสามตัวล่างนะ
ครับ
เข้า
แสดงว่าเข้าบ่อย